สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราเป็น รีวิวสั้นๆนะครับ เนื่องจากเรามีโอกาสเดินทางไปทำธุระที่ขอนแก่นนะครับ เลยมีโอกาสนำภาพบรรยากาศระหว่างการเดินทางมาให้ชมกันครับ เริ่มต้นการเดินทางครับที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ จะเดินทางไปขอนแก่นนะครับ กับสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการเดินทางในช่วงกลางๆเดือนธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาครับ บรรยากาศในสนามบินดอนเมืองเนี่ยก็เริ่มมีการตกแต่งครับ รับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สนามบินนะครับ ตอนนี้คนเดินทางยังไม่เยอะนะครับ เป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ ในวันกลางสัปดาห์วันหนึ่งของเดือนธันวาคมนะครับ วันนี้เราจะออกเดินทางนะครับ เป็นเที่ยวบินยามบ่ายครับ เที่ยวบิน FD 3260 ครับ ออกเดินทางไปขอนแก่นนะครับ มาถึงเครื่องบินของเราแล้วนะครับ เป็น Airbus A320neo นะครับ ที่จะพาเราเดินทางไปขอนแก่นในบ่ายวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวขึ้นเครื่องครับ ไปนั่งประจำที่นะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมออกเดินทางไปขอนแก่นกันเลยดีกว่าครับ เครื่องบินบินขึ้นจากสนามบินดอนเมืองมาแล้วนะครับ เครื่องบินจะมุ่งหน้าลงไปทางทิศใต้ก่อนครับ จากนั้นค่อยๆเลี้ยวออกไปทางทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็บินอ้อมตัวกรุงเทพมหานครครับ อ้อมกลับไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรานั่งฝั่งซ้ายแบบนี้ครับ จะได้เห็นทิวทัศน์ของ กรุงเทพมหานครนะครับ ย่านใจกลางเมืองเนี่ย จากวิวด้านหน้าต่างของเรานะครับ ตอนนี้ก็เป็น วิวทิวทัศน์นะครับ จะเห็นสายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ย่านใจกลางเมืองของกรุงเทพอย่างชัดเจนนะครับตอนนี้ก็กำลังบินผ่านบริเวณท่าเรือคลองเตยนะครับ แล้วเดี๋ยวเครื่องบินก็จะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นเหนือไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็มาดูทิวทัศน์จากฝั่งหน้าต่างทางด้านขวาของเครื่องบินกันบ้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันเฉียงเหนือเรื่อยๆนะครับ ทิวทัศน์ในภาพตอนนี้ครับกำลังจะบินผ่านตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับ นี่เป็นภาพของทิวทัศน์ของตัวเมืองฉะเชิงเทราและสายแม่น้ำบางปะกงนะครับ และนี่ก็คือภาพเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับในเขตจังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนภูเขาและผืนป่าที่อยู่ด้านหลังก็คือผืนป่าเขาใหญ่นั่นเองนะครับ ช่วงเวลาที่เราเดินทางนะเป็นช่วงกลางเดือนธันวาคมอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยบนเครื่องก็ยังจะมีการบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินนะครับ มีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินต่างๆนะครับ ตามปกตินะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมีประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับ หรือว่ากพท.นะครับ ที่ไม่อนุญาตให้สายการบินต่างๆเนี่ยให้บริการอาหารและเครื่องดื่มในระหว่างทำการบินนะครับ ซึ่งมีผลตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไปแล้วนะครับ จนกว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะกินชานมไข่มุกบุกนะครับ ก็ใช้บริการ AirAsia Delivery แล้วกันนะครับ สั่งให้ไปส่งที่บ้านแล้วกันนะครับ บินมาอีกหน่อยนะครับ เราก็จะผ่านเหนือตัวอำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนถัดไปอีกนิดนึงนะครับ มองออกไปไกลๆนะครับ ตอนนั้นจะเห็นตัวเมืองนครราชสีมานะครับ สังเกตนะครับเป็นตัวเมืองที่อยู่ใต้บริเวณ Sharklet ของ Airbus A320neo ลำนี้นะครับ จากนั้นไม่นานนะครับ เที่ยวบินไปขอนแก่นเนี่ยใช้เวลาบนอากาศประมาณแค่ 41-42 นาทีนะครับ เครื่องบินก็จะเริ่มลดระดับเพื่อลงสู่ท่าอากาศยานขอนแก่นแล้วล่ะครับ เดี๋ยว ให้ชมบรรยากาศ ภาคอีสานในเวลานี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกันเมื่อเครื่องถึงขอนแก่นแล้วครับ เที่ยวบิน FD 3260 นะครับ แล้วก็ Airbus A320neo ลำนี้นะครับพาเราเดินทางมาถึงท่าอากาศยานขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นอาคารหลังปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ เมื่ออาคารหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยก่อสร้างเสร็จนะครับท่าอากาศยานขอนแก่นก็จะมีอาคารใหม่ที่ทันสมัยนะครับ รอให้บริการผู้โดยสารทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าอาคารนะครับ แล้วเดี๋ยวไปธุระในตัวเมืองขอนแก่นสัก แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูบรรยากาศในเที่ยวบินขากลับนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้เราเป็นการเดินทางสั้นๆนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ มีธุระที่ขอนแก่นพอดีนะครับ ก็เลยต้องบินมาทำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าเดินทางกลับมาที่ท่าอากาศยานขอนแก่นนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ใกล้จะ6โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ของท่าอากาศยานขอนแก่นนะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ถ้าเกิด เสร็จแล้วพร้อมเปิดใช้งานเมื่อไหร่เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่อีกทีนะครับ เครื่องบินที่จะพาเรากลับกรุงเทพนะครับ ได้ลงมาจอดแล้วครับ เป็น Airbus A320 ครับ ทะเบียน HS-BBL นะครับ ของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ เครื่องบินลำนี้ก็ทำการบินเที่ยวบินขาเข้านะครับ เที่ยวบิน FD3256 มาจากสนามบินดอนเมืองนะครับ แล้วก็จะมารอรับเรากลับในเที่ยวบิน FD3257 จากขอนแก่นกลับไปที่ดอนเมืองนะครับ เป็นบรรยากาศที่สนามบินขอนแก่นนะครับ ในช่วงยามเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ในช่วงกลางเดือนธันวาคม 2563 ครับ Airbus A320 ลำนี้นะครับเป็นหนึ่งในเครื่องบิน A320 ของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับที่มีการติดตั้ง ระบบ Wi-Fi บนเที่ยวบินแล้วนะครับ ซึ่งผู้โดยสารเนี่ยนอกเหนือจากจะใช้อินเทอร์เน็ตไร้สายบนเที่ยวบินเนี่ยก็ยังจะมีฟังก์ชันอื่นๆให้ใช้งานได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าอินเทอร์เน็ต ซึ่งอันนี้มีค่าบริการนะครับ ถ้าเกิดจะใช้เน็ตเพื่อ ไปดูเว็บต่างๆ ภายนอกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อไปใช้งาน ติดต่อสื่อสารภายนอกนะครับ เข้าไปในฟังก์ชันความบันเทิงเนี่ยก็จะมีตัวเลือกพวก เพลงนะครับ มีพวกวิดีโอสั้นๆนะครับ แล้วก็เกมให้เล่นนะครับ หรือว่าข้อมูลการบินนะครับ เราสามารถเข้าไปดูเพื่อดูสถานะของเที่ยวบินของเราได้นะครับ ว่าเดินทางอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ เครื่องบินบินที่ความสูงเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่ และอีกกี่นาทีจะถึงนะครับ นี่นะครับ เที่ยวบิน FD3257 ของเรานะครับ ก็จะแสดงตำแหน่งนะครับ แล้วก็ ระยะทางที่ทำการบินอยู่นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เมื่อเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi บนเครื่องบินของ AirAsia นะครับสำหรับนี้ก็เป็นรายละเอียดราคาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตต่างๆครับ ถ้าเกิดจะต้องการใช้อินเทอร์เน็ตบนเที่ยวบินนะครับ ก็มีราคาค่าบริการหรือจะจ่ายเป็น Big Point ก็ได้นะครับ แต่ว่าในเที่ยวบินสั้นๆแบบนี้นะครับ ก็คงยังจะไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ ตอนนี้เครื่องบินของเราก็เดินทางมาถึงดอนเมืองแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ